กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับบ่าวเตียงกะ สิพาพี่พาน้องมาเดินดงเดินป่าอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย เนาะก็คือสิไปหาพ่อกี้กับแม่นีนั่นแหละพี่น้อง หลังจากบ่าวเตียงซื้อที่ให้เราแล้วก็ ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้บ่าวเตียง เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ลาว ตอนนี้ก็สิเข้าไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เราโทรมาบอกว่า อันใบซื้อขายนะมาแล้วพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็เลยสิเข้าไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าใบซื้อขาย มัน แล้วมาอีดีบ่แล้วพี่น้องเนาะเราจะปลูกเฮือนปลูกซานอยู่หม้องใด พี่น้องเอ้ยบ่เตียงเข้าไปกับอาจารย์มื้อนั้นก็ เราก็ชี้บอกว่า เพิ่นแบ่งให้อยู่หม้องนี้หม้องนี้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็เข้าไป ปรึกษาเนาะเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานของเราแน่พี่น้องเอ้ย แล้วเข้าไปเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเราเราทางนี่ยัง หม้องอยู่หม้องเซาเนาะให้มันแปลนแล้วบ่หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ย หม้องที่เพิ่นซื้อให้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ยมาผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องกันมื้อนี้เนาะ บ่จันเพิ่นก็ติดเวียกติดงาน ก็ไปทั้งไผทั้งมันพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็อากาศเย็นๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เย็นๆหนาวๆเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่ เต่าแล้วก็ บ่ฮู้ว่าควัดหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ สองเต่าแต่บ่เตียงมาแต่ก่อนพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาตัดไม้ เนาะ โค่นลงแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีพ่อสบายดี พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
สบายดี
สบายดีเอ้ยสบายดี
เรียกซอยไม้ซอยตอกและพุ่นไม้พุ่นเอาของมาพุ่น
โดย พี่น้องเอ้ย
มาคนเดียวนะ
แม่นทำมาผู้เดียวมื้อนี้
เขาเห็นรถจอดหันเจ้าอยู่ในรถ เจ้าก็เห็นอัน
โดยกำลังกันนะซอยไม้เนาะให้เพิ่นมาซอยให้โดย โอ้ โดย ใช่อันนั้นได้เฉพาะอันน่ะใบซื้อขายออกมาเบิ่งด้วยฮะ
ยี่ไปเอามาพุ่น
โดย ที่ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ไอ้
เอาเมื่อนั้นเป็นลูกชายเพิ่นเอามาให้เพิ่ โทรใส่เจ้าเห็นบ่
โดย
ของแม่เพิ่นเราเฒ่าแล้วเราบ่ได้ไปได้มาเราโทรให้ลูกเราเฮ็ดให้เด้ มาพี่แม่
โอ้พี่น้องมาดู ใบซื้อขายเนาะ โดยเป็นเขียนเอาแบบนี้เลยนี่เนาะ
อืม
อ๋อ โดย นี่พี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้ใบซื้อขาย มีกาจำในบ้านอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อะไรเสร็จในบ้าน ยังได้การตู้
โดยพี่น้องเอ้ย กาจำในบ้านเนาะเรียบร้อย
ว่าไม่ก็ยังแต่บ่หลายนะยังมันไม่
ผู้ซื้อแม่นซื้อ
ใน
นางกองมณีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสาก็ได้จากต้นละ
เรียบร้อย
อัน ใบอันให้อื่นเศษเอาเองดอกอันนี้ตัวกระเดียวมันแล้วจะไปเลยบ่ยาก
เออใบนั้นวันนั้น
โดย
แล้วมันแล้วซานละสีเลนเอาเอง
เอากินน้ำได้ใบซื้อขายเก็บ
เจ้าเจ้า
มันก็
ไว้แล้วก็
เจ้าเจ้าเจ้า
ถือว่าเป็นของเฮาเลยเนาะมันก็เก็บไว้ดี
แม่ น อันโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไม้ก่อน ไม้กำลังเตรียมเฮ็ดเฮือนเราพี่
อันได้บอดอันนั้นก็อันตัดลงนะเด้มีแต่สิ
น้อง
ขนออกบัดนี้ ให้มันเป็น
อันนี้ ก็ตัดลงเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยมันสูงยานมันหัก
ไม่รู้แม่นปลูกเฮือนปลูกซานนี่
เพื่อไว้เด้
อันตรายพี่น้อง
เราก็บ่ว่าอันเด้อก็อนุญาตลูกเราแล้วเด้เราว่าตัดออกแล้วแหละ
โด ย
อันเราบ่ใส่เลยแหละเงินเราบักงามนะ เราบ่อยากได้ไหม
นี่พี่น้องเนาะไม้ตอกแล้วก็
บอกไว้แล้วมันสิแก่แล้วก็ตัดโลดเราว่าสิเท่านั้นแหละ
ให้เป็น ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเรา คุณจะซอยพวก
ได้เสามัน
ยากได้พวกมาเฮ็ดก็ได้โซกหา
เสามันก็มีหาก็ได้
โซกหาพวกอันมาซอยให้ก็ยากได้
เสามันแหละบักลงนี่
อัน
โดย อันนี้หากก็ได้ไม้หยังมันนี่นะพอนี่
ไม่เส้นไม้นะสิพอเลยเด้ไม้นี่บน
เออไม่อัน ยังไม่สามตัวสามสี่ตัวนะ
ยังสามเส้นยังสามเส้นกับเสาบัดนี้
โดย
เสาอัน
เสาหาก็ได้อันสามเสานี่
สามเสาส่วนอยู่ป่ากันยังมีอยู่ดอกของบ่ทันได้ซอย
นี่ เขาจะเป็นอันนั้นอะไรเขาจะตัด
ตัดลง
อันนี้ไม้หยังนะเอ้ย
เพ่งดาวพอเสี่ยวอันนี้
ไม่ใช่ อ๋อเพิ่นผู้เพิ่นมาช่วยให้บ่
แล้วว่า เพิ่นนั่นแหละเป็นผู้ซอกมาผู้มาซอยก็ได้คันผู้บ่เป็นก็ซอยบ่คัก เอาจักซอยเด้คันผู้บ่เก่งก็บ่ได้ปานนี้ได้
โอ้
ไม่ว่าไม่ขยอม
มีแต่เราแหละซอยอันนั้น พ่ออีนี่ เราก็อีต้นซาดเฮ็ดได้ซั่นเราก็อยากซอย
ช่วยกันเนาะ
โดยอันหายากได้จ้างเขาเขาก็บ่อยากเฮ็ดหั้นเด้คันเขามีเวียกเขาเขาก็บ่อยากเฮ็ดปานใดแบบว่าไวไวเด้หั้นเฮาสิซะ
โดย
อันนี้เราก็มาคุมแบบนั้นเราช่วยเฮ็ดซอยกันมันสิ พอเบกก็เบกพอยอให้ยอเราก็อีตนอยู่ดอกแต่ได้มาก็เข้ากินเราก็เพิ่มไม่กินก็บ่พอ มาแล้ว
โดย
คนอยู่นี่แหละบ้านดงไผ่ ตนอยู่แล้วก็ แบบว่าไผก็บ่เพียงว่าสิซะ
แม่
เอาไปไว้ได้
เอ้าเตาได้ควัดแล้วบ่น่ะ
อันได้ขวดปกมาได้ยังบ่ทันได้ให้ขวดออกแล้วยัดเต็มละนะยังบ่ทันได้ดังไฟจูดตัวนี้ท่านบ่ทันได้ขวด
อ๋อตั้งแต่เฮารุ่นมารุ่นตะกี้บ่ยังทันได้ควัดเลยบ่
โดย แต่ว่ามันเย็นแต่โดดแล้วบ่ได้ขวดบ่มีเวลาเทื่อ
อ๋อ โดย
อันยากนำเฮ็ดซอกไม้ซอกตอกนี่แหละ
ได้ประมาณจักสอบมันน่ะเนาะ
ประมาณ10สอบปูนนี่ได้อยู่แล้วมันน้อยตัวนี้ได้อยู่ดอก 30-40 สอบ
โดยบ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็เอาเฮือนก่อนเนาะ
โดย
แล้วเอาเฮือนให้
จะหน่อยฝนตกบ่มีบนอยู่อีกนะเฮาลำบากอีหลีได้
แม่นจักหน่อยฮอดยามฝนนี่ก็ อันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซานี่ยากเด้
บ่มีหม่องอยู่อยู่ก็ยากอันเดจะหุบซ้ายหัวดึกก็ได้ลุกก็มันหัวใส่หัวมันบ่มีบ่อนนอน
แม่นๆเร่งเฮ็ดเฮือนนี่แหละให้มันแล้วก่อน
ซอกนั้นซอกนี้มาปลุกอีต้นลูก ต้นลูกนี่แหละแม่น ให้มันได้อยู่ทันฝนนี่เนาะ
แม่นๆๆๆ
กลางคืนก็บ่ได้นอนเด้ฝนตกมาแฮงนี่โอ้ยแฮงบ่ได้นอนเลยเปียกเบิด อีต้นลูกนี่แหละ อย่าเฮ็ดให้เพิ่นหายเด้อลูกอย่าดื้อ
โดย โดย เฮือนนี่สิปลุกอยู่หม้องนี้เฮือนนี่เนาะ
นี่งานนั่นแหละ
พี่น้อง
เรื่องไม้ที่เพิ่นบ่ห่วงดอกเพิ่นบอกให้ตัดคะแนนมันเป็นตัดโลดเราบ่มีแนวเฮ็ดเด้อ
ให้ก็สั่งไม้สั่งตอกมา <laughs>
เราบ่เอาเลย เลย คันอันเร่งเขาก็เขาบ่อยากเฮ็ดซ้ำจ้างก็ได้ ว่าสิซะ
ก็ค่อยไปหั้นแหละเนาะเฮ็ดได้ใด
ยังว่าอันว่าพื้นอันก็ว่าเขาเจ้าก็มาซอยทุกมือได้ มันก็ จักสตินเนาะมันก็บ่คือโฮงซอยแหล้วเนาะมันก็ยากเติบได้ส่วนสิได้เป็นเส้นคันบ่เคยก็บ่เป็นได้
แม่ นๆๆ เพราะว่ามันเพิ่นก็ต้องเฮ็ด ไปหั้นแหละ
เพิ่นเอา
ค่อยไปหั้นแหละมื้อใดก็มื้อนั้นแล้ว
ลงแซ่นะไว้น้ำแน่4 เซนนี่นะหลังจากนั้น ให้เจ้ามาเบิ่งให้เห็นแล้วก็สิเอาลงแซ่ไว้น้ำจาก 3-4 มือมันจังบ่มอดบ่กินได้เพิ่นว่า
ต้องมอดบ่กินเนาะ
มอดบ่กินเอาแซ่น้ำมันเหม็นเพิ่นว่ามอดบ่กิน
โดย
จังมันแน่สิซะ
ลงแช่
แซ่น้ำนี่แน่นอนได้เพิ่นว่ามอดบ่กินอหลีมัน
ไว้ แช่ไว้แล้วแหละเผื่อมันแล้ววันนั้นแล้วก็
แม่น แม่นส่วนฮอดมือนั้นโอ้ยได้เรื่องส่วนฮอดมือนั้น
แม่นๆๆ
เด้ลงหนองนี่รู้แล้ว
เพราะว่าสิเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเรือนดินเนาะพี่น้องเนาะไอ้ลาวเนาะ
โดย
เรือนไม้มันย้านขึ้นยากลงยากเนาะ
มันก็ ขึ้นยากลงยากได้แล้วมันก็ยากหลายแนวได้ยังสิเป็นอีกเพื่อสิพอ
แม่นๆๆแต่มันก็สิ
ซาอีก
แม่นๆ
ส่วนสิอันนั้นบ่แม่นง่าย
เนาะพี่น้องเนาะ
บัดนี้ผู้เขาเฮ็ดให้เขาก็บ่แม่นว่าสิมีเวลาหลายเขาก็มีเวียกเขาคนพื้นฐานเด้
โดย
แต่ว่า
นี่กำลังสั่งไม้สั่งตอกมา
ซอยเขาแหน่จังซั่นจังซี่บ่มีบ่อนอยู่เขาเจ้าก็อีตนอยู่ดอก
มีแต่ซอยไม้แล้วก็เริ่มสั่งดินสั่งนั่นสังกะสี
แม่นคะแนนว่า เสาพอเนี่ยไม้เส้นมันพอเลยเด้
มาใส่ แม่นๆๆอัน
เริ่มตั้งแล้วแหละให้ ซอกมือซอกยามให้มันนั่นแล้วก็ตั้งแล้วแหละ
โดย กับเราสิ
มีแต่ว่ามีหยังเฮาสิโทรบอก
แม่นเราก็บ่ได้ค่อยมาเรื่อยเนาะ
เล็กๆน้อยๆก็ บ่มาเนาะเฮาโทรถามเอานะ
มีแต่เพิ่นไล่ เดี๋ยวบ่เตียงสิมอบเงินมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
โดยโดย
ไว้จ่ายค่าดินเนาะค่าไม้ค่าตอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เพราะว่าบ่เตียงก็บ่ได้ค่อยมา
โดยโดยเพิ่นก็มีเวียกหลายทางก็บ่ว่าแล้วว่ามาส่ำนี้ก็สาธุโนมือสาธุนั่นล่ะเนาะ
มันอยู่ มันอยู่ไกล <laughs> โดยโดย
มีบ่อนอยู่บ่อนเซาโอ้ยเนาะ
<laughs> นี่เอาเฮาสิมอบเงินให้แม่น
ดินบล็อกมันยังง่ายอยู่ดอกคันบ่พอจังสั่งใหม่เนาะ
แม่นเอา
เนาะสาธุ
5ล้านเอาเอ้ยเอา อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่
สาธุ สาธุเนาะขอบมกขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุดเจ็บสุดไข้ความได้ให้ได้หลายกว่าเก่าเนาะ
<laughs> โดย
ให้หากินหาเกินเด้อทั้งน้าบ่าวก็คือกันเนาะ
เจ้าเจ้า
บุญคำนำสู่เด้อสาธุเนาะ
โดยเพราะว่าค่าไม้ค่าตอกเพิ่นก็ทันได้จ่าย
ซอยชีวิตคนเด้นะโดย
<laughs> เฮ็ดให้มันพอได้อยู่ได้เซาเนาะมันจะได้ปลอดภัย
โอ้ยเนาะ โดย สาธุ มีผู้ใดมาให้แนวนี้ได้
บ่
ฝนหัวใส่หัวสิมีไผบางเทื่อก็ยังว่าคือเฮาเว้าแล้วบางเทื่อบ่มีข้าวมาก็ยังได้ไปติดเอา
ที่เข้านำ10โล20โลนี่ก็ยังแทบสิบ่มีเนาะ
โอ้ยสิเว้า10โล20โลวันละโลละ2โลวัดบ่มีก็ได้ยังได้ไปติดมาม่าโลนึง2โลได้นะบ่าวเอ้ย
<laughs> โด
มึงอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
ย โดย นี่ก็เจ้าก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่โชคดีหั้นนะที่ผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยได้ช่วย
แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นอยู่
เพราะบางคนเพิ่นก็บ่ได้ช่วยแม่น
ว่าสาธุบางเทื่อเพิ่นไปสัมภาษณ์เพิ่นก็ยังไปเทื่อเดียวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่เฮาเบิ่งนำโทรศัพท์นำเพิ่นอ่อนน่ะ
แม่น
อัน
เฮาก็
หลายคนก็ถามเลยว่าผู้ใดบ่ผู้ใดบ่อยากฮู้หั่นเด้
<laughs> เออ
ผู้เพิ่นใจดีหั่นแหละว่าเพิ่นก็ดีซั่นเด้อันผู้เพิ่นมาซอยหั่นก็เว้าดีคือหยังนี่
โดย
เพิ่นก็ได้ย้อนเพิ่นก็แนะนำว่าผู้ซอยเงินก็บ่เชื่อได้ฮู้เฮาว่าที่ได้ที่
บัด โดย <laughs>
จุดสำคัญมันก็เนาะ
เออ โดย
เฮาจังว่าสาธุ
เดี๋ยวบัดแล้วเรือนหน้าชานก็เดี๋ยวสิอ่านชื่อ
โดย
เพิ่นนั่นแหละแต่ละคนแต่ละคนว่ามีไผแหน่ที่ช่วยเจ้าเนาะ
แม่น
เออ <laughs> บ่ได้คิดบ่ได้ฝันได้ว่าเพิ่นสิช่วย
บ่คิดบ่ฝันจักดีว่าสิปานนี้
เอ
มีแต่โทรว่า
อ คิดว่าช่วยก็สิช่วยเล็กๆน้อยๆเนาะ
คิดว่ามาเทื่อเดียวหั่นก็สิยาแท้เฮาบ่ฮู้หั่นเด้บ่ก็บ่ว่าเล็กน้อยแหล้วส่ำนั้นก็โอ้ยถือว่าหลายแล้วเทื่อที่แรกก็ถือว่าหลายดีใจแล้วนะว่าสิซะ
<laughs>
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ปานนี้
ได้ข้าวสารกระสอบหนึ่งก็ถือว่าหลายเติบแล้วเนาะ
โอ้ยแต่ถุงนึงหั่นก็พอแห้งแล้วว่าสิซะ
เออ
ได้มา2-3เทื่อแล้วสาธุบัดบ่มีมาโลนึงก็ยังได้ไปติดได้หาไปใส่เพิ่นเฮ็ดได้ซะ
อื มโดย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  เอาจั่งใดเราก็ยินดีนำแหละ
โดย
เพราะว่า
คือกัน ว่าอยู่
เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วก็ มันสิได้อยู่กับลูกกับเต้าจะได้มีความปลอดภัยเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าอยู่ในนี่ก็พี่น้องกระท่อมเรานี่ก็ฝนตกรั่วโจกๆบ่
ห่วยหัวแบบมันก็บ่โจ๊กๆมันก็หัวแบบเปียกมันหัวหลายบ่อนแปะกันหั่นเด้มันบ่เป็นบางที่ว่าบ่อนใดบ่หัวบ่แล้วมันหลังกะสีมันขาดเลย
อื ม มันกระป่องกระแป้งเนาะ
เก็บเอาเขาเจ้าเอาทิ่มว่าซิซะ
อื
อันตอนมาปลูกตูบตัวนี้นะเงินซื้อเหล็กตะปูยังบ่มีได้แต่เฮาอะอีหลีให้ตายก็ตั้งเว้าอีหลีเฮาเว้าแท้เงินซื้อเหล็กตะปูบ่มีไปเก็บเหล็กตะปูเก่าเขา
มๆๆๆ โอ้ อือ อื
มาปลูกตูบตัวนี้นะ
ม
อันผ้ากางก็ไปเก็บเอาอยู่กองขยะบ่อนจอดรถนั่นแหละมาอัน
อืม
บังเด้ซะ มันต่ำซื่อๆได้จังอยู่ได้คันซั่นอยู่บ่ได้แล้วมันหนาวฮะ
แม่
มันต่ำแล้วลมมันกายซื่อๆดอกคันซั่นแม่นอันลมพัดมามันปืดหนีเบิดมันกะมันบ่ถึงลมเทื่อมันต่ำซื่อๆดอก
นๆๆ พัน
ของมันแบบจับแฮงก็ยังหลุดแหละเนาะเว้า ลมพัดมันก็เปิดไปเบิดโลดแหล้วมันถึกลมมันลมมันก่ายซื่อๆดอก
ผ่านความทุกข์ความยากมาบ่แม่นง่ายเนาะ
ยากก็แบบผัวเมียที่เฮาก็คือบ่มีไผหั้นนะบ่มีไผสิซอยว่าซี่ซะ
บ่มีกับพี่น้องก็ยังบ่มีแล้วเนาะมันจักไผสิดึงไผ
มีเขาก็บ่เบิ่งดอกเฮาทุกข์มันบ่คือคนอื่นได้
อยู่ทางไผทางมันเนาะ
หั้นแล้วจังว่าเพิ่นเป็นคนอื่นเพิ่นยังมีน้ำใจหั้นนะบัดน้องเอื้อยโตเขามีเขาบ่ว่าเด้เขาบ่เว้านำเฮาแล้วเฮาก็บ่เว้าเฮาก็หากินไป
แม่น อันนี้บ่ได้
เฮาก็บ่ได้เอ่ยได้เอื้อยน้องก็
รู้จักกันอีกเด้นี่เนาะ
บ่
เพิ่นนึกว่า
ยังว่างงอยู่เฮาก็ยังว่าจักแนวใดนี่ว่า
<laughs> งงว่ะ <laughs> บ่ได้เห็นหน้ากันเลยยังมาช่วยบ่
ว่าจักแนวใด คันแม่นฮู้ก็สิฮู้แต่ชาติแล้วนี่พุ่นแหละไป
<laughs>
จังว่าดึงจองมาเข้าหากันเฮาก็งงอยู่
เงินก็บ่แม่นน้อยเนาะ
ก็แม่นแล้ว
เพิ่นช่วยก็ได้ 40,000 50,000 กีบก็ยังว่านั่นแหละได้เฮาน่ะ
ซั่นเดียวเฮายังหลงเข้าใจว่าแม่นเจ้าพี่ใดเป็นผู้มาซอยผู้เดียวเฮาบ่เข้าใจหั้นเด้เฮาก็เข้าใจเรื่องนั้นหั่นหากแต่ว่า
บ่ แม่นบ่แม่น
หากจุดสำคัญเฮาคิดว่าคือสิแม่นเจ้าบอกเจ้าเว้าเจ้าอันส่งภาพไปให้
โดย
นั่นแนะนำเพิ่นต้องถามตัว
คือเฮา
จริงอยู่แล้ว
เป็นคน
เจ้าผัดคนฮู้จักเนาะผู้ใดสมควรผู้ใดบ่สมควรเพิ่นถามมาเด้
มาถ่ายแต่ว่า โดยแต่คนที่ช่วยนี่บ่แม่นเฮาเนาะ
แม่นแม่น แต่ว่าผู้เป็นผู้นำพาให้นั่นซอยแล้วแม่นก็เจ้าแหละเนาะเว้า
โดยเพราะว่าเฮาน่ะ
พอเพิ่นเบิ่งภาพแล้วเพิ่นเบิ่งภาพแล้วเพิ่นก็ยังถามอีกเด้ว่าผู้ใดสมควรผู้ใดบ่สมควรแม่นบ่ล่ะ
เฮาสิแนะนำให้เพิ่น แม่น แม่นเพราะว่าคนจนก็มีหลายจนเนาะ
แม่น
จนแล้วอันว่าติดเหล้า
จนกว่าเฮาอีกก็ยังมีเด้คันเว้าเบื้องหนึ่งแม่น
แม่นติดเหล้าติดยาก็มีแต่ว่าแบบนั้นเราก็บ่สนับสนุนหั้นนะ คือเจ้ากับพ่อเพิ่นนี่
ผัวเฮานี่เมื่อยปานใดเจ็บปานใดเราก็ได้เฮ็ดหั้นเด้ซั่นนะคันเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินหั้นเด้ซั่นเราผู้เดียวเฮ็ดได้
แม่น แบบว่าดุมั่นน่ะนะเห็นแต่เจ้าดุมั่นแล้วก็
อย่าอด บ่ดุก็จำเป็นได้ดุมันบ่มีกินนะว่าซี่ซะเรื่องคนสำบายไผก็อยากสำบายแต่ว่าสำบายบ่ได้กินสิอยู่ได้นะ
สนับสนุนเนาะ แม่น แม่นแม่น
บ่คิดเห็นโตกับลูกเด้เอาสมมุติ
แม่น เราก็ต้องดิ้นรนเนาะ
แม่น
นั่นแหละเพิ่นเห็นความสำคัญ
โดย
นั่นแหละที่เขาเจ้าเพิ่นก็อีตนแล้วเพิ่นก็
ก็ว่าอยู่ ว่าอยู่ก็สมความเพิ่นอีตนเด้อสาธุเฮาก็ได้
แบบว่า โดย
ส่ำเพิ่นซอยชีวิตคนตายเกิดใหม่พุ่นแหละไปเพิ่นก็สิได้บุญต่อๆไปตลอดไปแหละแฮ่งสิได้หลายกว่าเก่าแล้วเพิ่นมีน้ำใจเด้
แม่น โดย
อีหลีเด้ คนมันอิหยังก็บ่เท่าออกความจริงใจเนาะ
แม่น
เรื่องดีนี่
เพราะว่าเงินก็บ่แม่นน้อยที่เพิ่
แม่น
นช่วยเลือก
โอ้ยเฮาเกิดมาเฮาก็บ่เคยมีเงินปานนี้บ่เคยจับเงินแต่เฮา
บ่ บ่
เฮารักษาขนาดแต่เฮาย้านเสียคันเพิ่นมาถามหยังเฮาสิไล่ให้ฮู้เบิดขั้นตอนหั้นนะเฮาบ่ได้เอาเงินเพิ่นไปจ่ายฟุ่มเฟือยให้มันแล้วเฮือนก่อนแล้วภาระนี้ก่อนเหลืออะไรเพิ่นให้เฮาก็เอาเพิ่นบ่ให้ก็อย่านะ
แม่น แม่นก็จดไว้เนาะจดไว้จดไว้จดไว้
แม่นคิดน้ำใจบ่จดเฮาก็สิไล่ให้ฟังละเอียดโลดนะ
โดย
เฮาหั่นบ่แม่นว่าสิอันนั้นนี้
<laughs> เราก็ดีใจนำที่
แม่น
เจ้าเป็นผู้หนึ่งในผู้โชคดีเนาะ
เฮาก็ดีใจคือกันแหละเจ้ามาซอยแม่น
ได้ทั้งดินน่ะก็ถือว่าดีเติบแล้วได้ดินหั้นก็เนาะบัดวันนี้ช่วยเรือนอีก
แม่โอ้ยได้แต่ดินก็ยังพอแห้งแล้วยังเฮือนอีกเอ้า เฮายังงงอยู่ว่าโอ้
<chuckles>
แม่น
เงินเป็นเท่าใด10 ล้านบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เฮาว่า เพิ่น เป็นหยังข้อยบ่เข้าใจบ่มีโทรศัพท์เนาะบ่ฮู้เรื่องแบบนี้นะเขาว่า
เอ อ
แม่นผู้ใดบ่กี่เพิ่นเฮ็ดแนวใด ข้อยก็บ่เข้าใจก็ข้อยก็ยังไปถามเอื้อยอยู่เทิงหั้น
<laughs> อ๋ออันที่เพิ่นมาช่วยนี่ก็เจ้าก็ยังงงๆอยู่บ่จักมาแต่ไสวะ
เราก็ดีอยู่ เราเว้าให้ข้อยฟังงงอยู่จักแม่นพี่น้องผู้ใดยังว่าอยู่
เออพี่น้อง
บ่กี้พี่น้องเจ้านะ จักแหละบ่มีพี่น้องแบบนี้ไอ้กี้ก็ว่า
<laughs>
ข้อยไปถามเอื้ออ่อนก็อธิบายให้ฟังข้อยก็เข้าใจอยู่นะเขาบ่ได้
เออเอาถ้าจั่งใดก็บัดนี้เรา
บัดพูดแล้วบัดแล้วเฮือนแล้วศาลผู้ใดยังสิได้ไปสมมาเพิ่นได้พ่อใหญ่บุญมีก็ได้
แม่น โดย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  มีแต่เราสิขอตัวเมือก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โชคดีเด้อเอื้อยเด้อจั่งใดก็สิแวะมาเยี่ยมใหม่
โชคดีคือกันมิว โดย
บ่าวเมือก่อนเด้อล่ะเด้อ
ขอบใจนะบ่าวเอ้ยนบแม่ลูกนบ
นบกันบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เอ
ใจเด้อเนาะ
อโดยโดย <chuckles>
นะบ่าวสร้างครอบครัวแล้วบ่แม่
เออมีแล้วมีครอบครัวมีลูกน้อยคนหนึ่ง อันสิน้อยกว่านี้นี่แหละลูกเราน่ะ11 เดือน
ได้จักปี โอ้ยก็น้อยแหละเนาะอันนี้2 ปีปลายแล้วได้มันผู้น้อยซื่อ
แม่นๆ 11 เดือนลูกเราน่ะเออ
11 เดือน ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
มาผู้บักใหญ่แล้วเนาะแนวสมบูรณ์เด้
โดย <chuckles> ก็
เอาอีหลีได้เนี่ยอันน้อยอยู่อายุหันแต่ว่าโตใหญ่ได้มันสมบูรณ์เด้
<chuckles> อืมก็ มันแข็งแรงอยู่ <chuckles> โดย
สมบูรณ์สุขภาพสมบูรณ์แล้วก็แข็งมาพี่
เออเอากลับก่อนเด้อเด้อ
โดยเอาโชคดีโชคดี
โดยอยู่ดีมีแรง <chuckles> อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ กลับก่อนเด้อพ่อเด้อ โอ้ยังเฮ็ดอุกทึกอยู่พู้นน่ะพ่อเพิ่นก็โอ้บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ เราก็ดุมันแรงพี่น้องเอ้ยมีแต่ บ่เตียงได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเนาะ ใบซื้อขายก็มาแล้วพี่น้องแต่เพิ่นทันได้ไปพิมพ์ไปนั่น มีแต่ในบ้านประทับตาให้เนาะแล้วเพิ่นไปเฮ็ด มาอีกเป็นพิมพ์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ กำลังซอยไม้ซอยตอก เฮ็ดเรือนให้เลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ บ่เตียงเอาเงิน ไปให้เลาเนาะได้สั่งหินบล็อกมาแล้วก็ สั่งแร่สั่งทรายมาไว้ให้เลาจ่ายให้เขาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะบ้านบ่เตียงก็อยู่ไกลเนาะ พอดีเพื่อเพิ่นสั่งมาแล้วบัดสิโทรเพิ่นแล่นมาอีก พี่น้องเอาเงินมอบมาให้เลาเลยแล้วก็จ่ายค่าไม้ ค่าหินค่าแร่ค่าทราย เดี๋ยวมันบ่พอจั่งใดบ่เตียงก็มาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าครั้งแรกก็ว่าจะเฮ็ดเรือนไม้ให้เลาพี่น้องแต่ว่า แบบว่า บ่เตียงคิดไปคิดมาก็ เงินเลาก็เบิ่งมันก็ ทรงสิพอเรือนดินอยู่นะพี่น้องแต่ก็บ่ได้หลายแรงดอกแต่ว่าจักสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมุติว่าได้แบบว่า พอให้เลาอ้อมให้มันอยู่ได้ก่อได้ก็บ่ต้องทาถอกทาสีก็ โอเคหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันก็สิมั่นคง แน่เนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่า เรือนไม้นี่มันก็ปลวกกินแต่ก็นั่นนี่นี่พี่น้องเอ้ยมันก็บ่ค่อยมั่นคงปานใด เนาะเฮ็ดให้เราก็จะให้มันเฮ็ดคักๆโลดพี่น้องเอ้ย ก็จักสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิออกมาแบบใด เรือนซานเราพ่อกี้กับแม่นีพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ได้สมทบทุนเนาะ ช่วยเหลือเราในมื้อนี้ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่าง หอบ <laughs> เดี๋ยวบ่เตียงสิอ่านรายชื่อเนาะว่ามีชื่อไผแน่พี่น้องเอ้ย ที่ได้ช่วยเหลือเราในมื้อนี้พี่น้อง บัดเฮือนซานลานแป้นเราแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่เตียงสิอ่านชื่อให้ฟังว่ามีไผแน่ไผแน่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวไปเด้อพี่น้องเด้อ สิขอตัวเดินทางกลับบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่จันเพิ่นก็ติดเวียกติดงานมื้อนี้ก็ บ่เตียงก็สิขอตัวเมือก่อนมื้อนี้ หากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ จั่งพอจั่งว่าเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย ย่างก็สิหอบ <laughs> เอาไปแล้วพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ๊ายบายเด้อพี่น้องเนาะ